โดนัลด์ ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีอเมริกันหวนกลับมาใหม่เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกันแข่งขันกับโจเซฟ ไบเดนคนปัจจุบัน แต่โดนัลด์ ทรัมป์มีคดีติดตัว 91 กระทง <laughs> คดีอะไรบ้างทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา ปัญหาหนี้สินทรัมป์ทาวเวอร์จะถูกยึดปัญหาการปกปิดข้อมูลและการหลีกเลี่ยงภาษีปัญหาการใช้เงินปิดปากพยานในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์และถูกกล่าวหาในเรื่องการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์หลายกรณีแต่ขณะนี้ทรัมป์ก็ยังมีคะแนนที่น่ากลัวว่าอาจจะชนะประธานาธิบดีไบเดนได้ในที่สุดทรัมป์ประกาศว่าถ้าเป็นประธานาธิบดีจะยุติสงครามยูเครนใน 24 ชั่วโมง